สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่น Pick a Deck กันเหมือนเดิมนะคะ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ Pick a Deck เป็นการทำนายนะคะไพ่เอ่อเป็นแบบแบบภาพรวมทั่วๆไปโดยที่คุณเลือกไพ่สำรับเองนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับนะคะการกดติดตามสำหรับ เอฟ ซี เก่า แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีคนไทยที่อยู่ทั่วโลกด้วย เอฟ ซี สปป.ลาวสบายดีนะคะ ขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ เรามาเลือกไพ่กันเลยนะคะ Energy เนาะ deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง แล้วก็ deck ที่สามนะคะนะคะ คลิปนี้เราจะมาในคอนเทนต์หัวข้อใครที่อยากสารภาพรักนะคะ กับคุณใจแทบขาดนะคะ ตัวคุณนะ ตัวคุณนะคะนะคะ เรามาเราก็อยากทราบเนาะว่าเออมีใครแอบชอบเรามั่งใช่ไหมคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแบบว่าเอ่อ เอฟ ซี นะคะ ช่องหมอแจนเนี่ย <coughs> มีแต่คนที่แบบหน้าตาดีเนาะ รูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดีเนาะ เราก็อยากจะมารู้ว่าใครที่อยากจะสารภาพรักกับเราใจแทบขาดมั่งนะคะ เขาใจเขามีความรู้สึกต่อเราแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยนะ เอาละค่ะ นะคะ Energy นะคะ ไพ่นะคะ ตรงนี้เป็นการดูแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ขอพลังงานนะคะ ใครที่อยากสารภาพรักนะคะ ผู้ที่เลือกนะคะ เด็กที่หนึ่งนะ เด็กที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาขอเช็คพลังงานตัวคุณที่เลือกก่อนเนาะนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นประมาณไหนเนาะ ขอดูไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ว้าวนะคะ ตัวตนของคุณบอกหกไม้เท้าเลย แสดงว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการงานนะเนี่ย ตอนนี้มีประสบความสำเร็จเห็นไหม คนคนนั้นแอบมองคุณอยู่อ่ะ แอบจะแอบอาจจะแอบส่องทางโซเชียลก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคุณก็ได้ อืมนะ คุณโฟกัสทำงานน่ะ ในในอดีตที่ผ่านมา ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้มองใครเลยก็ได้ คุณเจอความรักที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน ตอนนี้มีคนแอบชอบคุณอยู่นะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับคนเจ้าชู้ คนหลายใจ แต่ตอนนี้เขาคนนั้นน่ะ เออ แอบมองแอบชอบคุณอยู่เนี่ย ดูสิเป็นไพ่เดอะซันน่ะ แสดงว่าตัวคุณเนี่ยต้องโดดเด่นเลยทางหน้าที่การงานหรือหน้าตาหรือผิวพรรณหรืออะไรตอนนี้นะคะ โอ้ มีคนที่ เออ มันเหมือนมันเหมือนว่าคุณอะ ก็อาจจะแอบมองคนคนนี้ด้วยก็ได้เขาอาจจะแอบชอบคุณด้วยก็ได้อะแบบว่าต่างคนต่างแอบชอบกันอะเขาอาจจะเป็นคนฮอตและคุณก็บางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนฮอตแต่ในอดีตที่ผ่านมาคุณแบบเออเจอความรักที่แบบทำอะไรลับหลังหรือว่ารักสามเศร้าเราสามคนอย่างเงี้ยหรือเจอคนเจ้าชู้อะไรประมาณเนี้ยตอนนี้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักเลยอะโอ้ energy ของคุณเป็นประมาณนี้นะอืมนะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า อันนี้คือเป็น energy ของคุณนะ เรามาดูต่อ นะ เออคนนี้นะใจเขาอะเออใจเขาคนที่แอบชอบคุณเนี่ยใจเขาอะรู้สึกถึงคุณแบบไหนนะ ขอเปิดไพ่หน่อยนะคะใจเขาอะ ใจเขานะไพ่ใบแรกนะ Judgment ว้าวเขาอยากแบบเขาอยากสารภาพอ่ะเขาแอบดูคุณทางโซเชียลทางออนไลน์ คล้ายๆเหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนว่าเวลาเจอคุณเนี่ยนะคะคุณเป็นคนเก่งดูมุ่งมั่นดูแบบว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่านะคะ เป็นคนที่คล้ายๆกับคนที่เขารอคอยเออเขาเห็นคุณครั้งแรกนะเหมือนคุณคนที่เขาแอบรอคอยแอบแบบ รอคอยมานานแสนนานพอเห็นแล้วรู้สึกเคมีตรงกันเขาคนนี้ อยากจะแบบเรียกว่าไงอ่ะอยากจะมาอยากจะมาทักทายอยากจะมาเริ่มต้นอาจจะเป็นคนในทีมงานคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็ได้นะที่คุณรู้จักนะคะ เขาแอบดูคุณมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะก็คืออาจจะปลื้มเออปลื้มว่าคุณเป็นคนทำงานเก่งอะไรงี้ก็ได้หน้าตาดีอะไรงี้ก็ได้เหมือนเหมือนแบบเคยเจอกันเคยรู้จักกันนะใจเขารู้สึกแบบนี้เลยโอ้ดูดีมากเลยอะรู้สึกเหมือนว่าเขาอะ อยากจะทักทายอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์อยากจะขอจีบแต่ก็คือกลัวเนี่ยไงอิทธิพลก็คือบุคคลอื่นอาจจะเพื่อนร่วมงานหรืออาจจะแบบกลัวคนอื่นรู้อะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมกลัวคนอื่นรู้กลัวคนอื่นนะเห็นไหม เห็นไหมคะเขาอาจจะอยากขอเบอร์ขอไลน์ขออะไรก็แล้วแต่ของคุณนะนะคะอันนี้คือแบบว่า กลัวเพื่อนร่วมงานรู้กลัวคนอื่นหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบขี้อายอะไรก็ได้เนาะอยากพูดคุยอยากติดติดต่อสื่อสารกำลังสองจิตสองใจอยู่นะตอนนี้นะเอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไร เห็นไหม แอบยืนแอบมองแอบดูเราอยู่ไกลๆตั้งนานและ Knight of Pentacles นะคะ มีพลังงานราศีดินเออไม่ใช่ราศีดินนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะสิบถ้วยอาจจะเป็นธาตุน้ำก็ได้นะนะคะ เขาอาจจะแบบว่าแอบมองเนี่ยเห็นไหมฮะแอบมองแอบดูมีมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเลยอ่ะคุณผู้หญิงอ่ะเออหรือเป็นน้องใหม่ที่ทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะปลื้มคุณอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นพี่รหัสพี่คนที่คอยสอนงานหรือเป็นหัวหน้างานเขาก็ได้เนี่ยลูกน้องในปกครองคุณอาจจะแอบชอบคุณอะไรแบบนี้ก็ได้นะ นะคะเขาอยากยื่นไมตรีเนี่ยเขาอยากทักทายคือเหมือนว่า หาอยากจะหาเรื่องพูดคุยเขาเรียกอะไรอ่ะบางคนก็ส่งข้อความข่าวสารมาแล้วนะส่งข้อความข่าวสารมาอาจจะอาจจะแบบแกล้งปรึกษางานอาจจะแบบเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่เรียนอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะเพื่อนทางโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรืออาจจะ บางคนก็นะคะอาจจะผ่านมาทาง อ่าครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้นะคะเพราะอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมถ้าไพ่ออกมาแบบไหนหมอแจนก็จะอ่านให้ตามประมาณนั้นนะคะ เอาละราศีอะไรธาตุอะไรนะ มีโอ้ยมีสามสี่ธาตุเลยอะนะอาจจะเป็นธาตุดินนะคะแล้วก็เป็น energy พลังงานของธาตุลมด้วยธาตุน้ำด้วยนะเดี๋ยวหมอขอเปิดไพ่ของ Zodiac แล้วกัน นะคะ โอเค อืมนะ ราศีกรกฎนะ มีพลังงาน energy ราศีกรกฎนะคะแล้วชาวธาตุน้ำเลยราศีกรกฎนะ อืมแล้วก็ มีพลังงานว่าสงสัยเขา เออ แอบชอบคุณมานานแล้วนะแต่ตอนนี้แบบอยากรวบรวมความกล้านะเออ อาจจะเป็นน้องใหม่ที่ทำงานก็ได้อาจจะเป็นเพื่อนใน Facebook ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เรียนที่ทำงานด้วยกันก็รวบรวมความกล้านะคะแอบรักคุณมาตั้งนานแล้วนะไอ้ทีนี้เรามาดูว่า ลักษณะแบบไหนเขามีลักษณะแบบไหนดูก่อน เอ้าเนี่ยเห็นไหมเป็นชาวธาตุน้ำ Queen of Cup อ่ามีความรักให้แบบอยู่ตรงนี้เลย แต่เขาไม่กล้าเออเขากลัวอืมเนาะเห็นไหมเป็นเก้าไม้เท้าเขาอาจคุณอาจจะเป็นหัวหน้างานก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่อะไรอย่างนี้ก็ได้เนี่ย Temperance น่ะเขาแบบกลัวเห็นคิดว่าคุณน่ะ คุณน่ะอาจจะคิดว่าเขาเป็นเด็กเออนะคะเขาก็คิดกลับไปกลับมานะคะแล้วก็นะคะตอนนี้เขาพยายามแบบมุ่งมั่นเขารู้สึกต่อคุณน่ะเยอะมากเลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้อยากเริ่มต้นคุยแต่ตัวเขาแบบเหมือนเป็นเด็กและตัวคุณอาจจะดูแบบว่าทำงานเก่งกว่าหรือเป็นคนที่เข้างานมาก่อนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเขารู้สึกเหมือนว่าแบกความรู้สึกครั้งนี้แล้วเขาก็ยังคิดว่าเฮ้ยเขาจะสมหวังไหมเขาคิดว่าเขายังมีหวังไหมเออหรือว่าบางทีเขาอาจจะคิดว่า เออคุณอาจจะมีแฟนอยู่แล้วไหมอะไรแบบนี้แอบรักแอบชอบเนาะนะคะอยากจะคุยอยากจะติดต่อสื่อสารแต่ก็ไม่อยาก ให้เพื่อนร่วมงานนะคะรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะแบบใจจะขาดอยู่แล้วนะคนคนนี้มีลักษณะเป็นแบบว่าเป็นคนธาตุน้ำนะอาจจะผิวขาวหรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ The Star เนี่ยแสดงว่าเขาต้องเป็นคนที่หน้าตาดีนะอืมหน้าตาดีมีพลังงานธาตุน้ำแบบว่าเวลาที่ใครคุยกับเขาแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ดูนิ่งเงียบๆอาจจะดูแบบสุภาพอ่อนโยนได้ด้วยนะคะลักษณะเป็นประมาณนี้ไอ้ทีนี้เราก็อยากจะรู้ใช่ปะล่ะเออนะเอ๊ะเขาคนนี้คนนี้ไหม คนที่เราแบบแอบมองอยู่ด้วยไหมอะไรประมาณนี้เนาะ เขาจะทำอย่างไรไหมกับความรู้สึกเนี้ยอืม เด็กคนนี้ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะเออมันอาจจะเป็นได้ทั้งที่งานที่เรียนที่ Facebook หรือว่ามาจาก ผ่านครอบครัวเราก็ได้นะครอบครัวแนะนำหรือว่า เออเขาเรียกไงอะผ่านเพื่อนอะไรเงี้ยนะเพื่อนทางโซเชียลก็ได้เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาจะทำอะไรไหมกับความรู้สึกครั้งนี้ เขาบอกว่าเก้าดาบดูสิเครียดคิดจะนอนไม่หลับเลยอะโอ้เห็นไหมรักคุณมากจัดเนอะเครียดเอ๊ะหาวิธีการอย่างไรดีเขาบอกว่ายังดีกว่าเนี่ยฉันรอก่อนแล้วกันรอนิดอีกนิดหนึ่งรออีกนิดหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะคิดว่ารออีกนิดหนึ่ง King of Pentacles เขากำลังนิ่งอยู่รออีกนิดหนึ่งให้ฉันแบบประสบความสำเร็จทางงานทางเงินก่อนไหมเออรอก่อนรอก่อนนะตอนนี้ฉันอาจจะวัยวุฒิคุณวุฒิไม่ไม่ไม่อะไรเขาเรียกอะไรอะ ไม่เหมาะสมกับคุณเออเพราะตัวคุณที่เลือกใช่ไหมคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่งดูดีโปรไฟล์ดีนะเขาบอกว่าเขาอยาก อยากแบบสมมติว่าถ้าทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเขาว่าอยากจะเดินทางแบบหรือว่าทำงานเนี่ยไปด้วยกับคุณอ่าไปดูงานด้วยกันไปนู่นไปนี่หรือว่าไปคอยช่วยงานหรือว่าเนี่ยเห็นไหมคะ ยังยังไม่ยังไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นเลยอ่ะมีแค่อารมณ์ความรู้สึกเหมือนแบบหาทางออกไม่เจอเออจะปรึกษาเรื่องงานดีหรือจะอะไรดีอย่างเงี้ยคิดคิดวนไปเวียนมาอยู่นั่นแหละนะนะคะแต่ถ้าถ้าถามว่าเขาอ่ะมีความรักรู้สึกถึงคุณไหมโอ้แอบรักคุณหนักมากเลยนะคะอันนี้นะ โอเคนะคะอันนี้ก็ อ่า เด็กที่หนึ่งนะคะจบไปนะนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะเราชมกันเพื่อความบันเทิงนะคะที่รักนะเอาล่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ energy พลังงานเด็กที่สองนะ ใครที่อยากสารภาพรักกับคุณใจแทบขาดเลยนะเขามีลักษณะเป็นแบบไหนนะแล้วก็เขาจะทำอะไรไหมกับในความรู้สึกนี้นะคะเรามาดู energy พลังงานตัวตนของคุณก่อนนะ เอาล่ะพลังงานตัวตนของคุณผู้ที่เลือกเด็กสีแดงนะเป็นอย่างไรนะตอนนี้นะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเรื่องงานเรื่องอะไรของคุณก็แล้วแต่เนาะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างให้ชมเป็นความบันเทิงเนาะใครอยากดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็แอดไลน์มาขอบคุณที่พร้อมโอน นะคะขอบคุณสำหรับการนะคะชมคลิปนะคะคอมเมนต์พูดคุยเนาะแล้วก็นะคะขอบคุณแล้วก็ให้ชมกันเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิงนะคะอะไรที่เป็นพลังงานบวกก็รับไปอะไรที่มันไม่ดีหรืออะไรก็ปล่อยทิ้งไว้นะเอาล่ะ ตัวตนของคุณนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เอาละนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างอืมตอนนี้นะ ตัวตนของคุณ อืม ว้าว The Sun โอ้โห แสดงว่าตอนนี้คุณประสบความสำเร็จมากเลยเหรอคุณหน้าตาดีมากเลยใช่ป่ะคุณฮอตมากเลยใช่ป่ะเออนะเป็น The Sun น่ะนะคะแบบว่าฉายแสงของตัวเองเลยเป็นคนที่ฮอตฮอตฮิต อ่าเพิ่งไปทำบุญมาหรือเปล่า The Hierophant นะหรือว่านะคะอาจจะเป็นคนที่เคร่งศาสนาหรือพบเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะ The Chariot อืมมีพลังงานของ Energy ของความโดดเด่นนะภายนอกคุณอาจจะดูแบบว่าเป็นคนที่อ่า อุ้ยบุคลิกดีรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนดีมีศีลธรรมเลยอะ The Chariot นะคะจิตใจแบบว่า ตอนนี้ถ้าถามว่าเราอะนะคะ ก็คือบางทีบางคนนะ ชอบแบบว่าเดินเดินเข้าหาทางธรรมและอืมนะนะคะแต่บางทีก็พอเราเข้าหาทางธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเป็นคนหน้าตาดีบุคลิกดีโดดเด่นจิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเราก็จะมีมีคนเข้ามาชอบอ่ะอืมนะเจ็ดเหรียญมีคนเข้ามาชอบอ่ะแต่บางทีเขาก็ไม่กล้านะไม่กล้าแสดงความรู้สึกเขาคงคิดว่าคุณหน้าตาดีโปรไฟล์ดีขนาดนี้คงจะมีแฟนแล้วแหละนะคงไม่ได้อยู่โสดหรอกอะไรนะคะเนาะที่ผ่านมาก็เขาเข้ามาแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ยและบางคนก็นะคะ เดินออกจากเราไปหรือว่าบางทีก็คุณก็ตัดสินใจว่าเออเราเราไม่ได้สนใจอะไรประมาณนี้นะตัวตนคุณตอนนี้นะถือว่าประสบความสำเร็จนะนะคะผู้ที่เลือกสีแดงนะเอาล่ะทีนี้แต่เรามาดูว่า ใจเขาใจเขาคนที่แอบชอบเราเนี่ยนะคะใจเขารู้สึกอย่างไร โอ้ Ace of Pentacles มันเหมือนว่าจักรวาลได้ส่ง จักรวาลได้ส่งคุณอะมาให้เขาเขาแอบรักแอบมองแอบชอบคุณมาตั้งนานแล้วเนี่ยสี่ถ้วยเนี่ยดูสิแอบมองเป็นหนุ่มข้างบ้านเหรอเป็นสาวข้างบ้านไหมถ้าคุณมีบ้านอยู่ก็หนุ่มข้างบ้านสาวข้างบ้านแต่ถ้าเกิดมีอพาร์ตเมนต์ก็เป็นหนุ่มข้างห้องสาวข้างห้องอะไรแบบนี้นะเนี่ยแอบมองคุณอยู่ตลอดเลยอะดูสิมีการแอบมอง แอบมองแอบดูว่าเอ๊ะคุณเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยแอบดูมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้วนะ นะแปดไม้เท้าอืมอยากสานสัมพันธ์เออนะคะอยากสานสัมพันธ์อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณน่ะเออนะอยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ อ๋อ The The Hermit แต่เขารู้สึกเหมือนว่าใจเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนเก็บตัวก็ได้หรือว่าตัวคุณหรือว่าตัวคุณเองอะ อาจจะไม่เปิดโอกาสให้เขาก็ได้ปะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเป็น The Hermit เหมือนว่า เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นอาจจะเคยผิดหวังความรักความสัมพันธ์มาก็เลยเข็ดปะหรือว่าตัวคุณเองก็ได้ที่แบบว่าไม่เปิดโอกาสให้เขาอืม เหมือนว่ายังอ่ายังเก็บความคิดความรู้สึกของ The Hermit ที่มันเอ่อเป็นคนที่ มีดูเหมือนมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็นิ่งเงียบแล้วก็ ยึดหลักแบบยึดหลักแบบว่าเอ่อเกี่ยวกับเรื่องทางธรรมทางศาสนาหรือทางปรัชญาชีวิตอะไรของคุณไปแล้วนะตัวคุณนะแล้วก็เขาคนนั้นก็เลยแบบว่าอาจจะไม่กล้าเออมันเป็นไพ่ที่แบบว่าเทียนดับนะหรือว่าเขาคนนั้นอาจจะ แอบมองแอบสืบแอบส่องบางทีก็เขาอาจจะเคยคุยกับคุณแล้วก็ได้นะอันนี้ในกรณีนี้หมอเห็นแบบเป็นสองกรณีเพราะว่ามันมีแปดไม้เท้าเนี่ยมันเหมือนว่าเคยคุยแล้วการสักระยะหนึ่งแล้วแต่คุณอาจจะบอกคุณอาจจะไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์ ให้ไม่ไม่ไม่ให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะเออแบบว่าให้อยู่แค่ผิวๆอะเออนะคะเพราะว่าคุณยังคิดว่ามันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยกับกับสเปคหรือกับอะไรที่คุณตั้งไว้ก็ได้นะคะอืมนะ ทีนี้ต่อมามีไพ่สองถ้วยเขาคนนี้นะคะที่ว่าเหมือนว่าเนี่ยเออเทียนดับไปแล้วหรืออะไรเนี่ยที่เขาเคยเออเขาเรียกว่า เคยแบบสานความสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบอะไรแล้วคุยแล้วอะไรเงี้ยแต่คุณก็ไม่ไม่ยอมให้เขาแบบเข้ามาในชีวิตมากเกินไปอย่างเงี้ยเขาอยากจะขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งเออเพราะเขายังรักคุณอยู่อันนี้มันมีไพ่สองถ้วยอ่ะในความรู้สึกของเขาว่าจากที่กลาย ตักจากที่เป็นเจ็ดเหรียญการพัฒนาแบบมันไปช้าน่ะเออนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่อยากจะสารภาพรักหรือว่าขอโอกาสให้เขาได้คุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอะไรประมาณนี้เขาอยากจะรวบรวมความกล้าหาญที่แบบคุยกับคุณเออเนี่ยนะคะ มันมีไพ่สองหน้าเห็นไหมเขาอยากติดต่อสื่อสารหรือเขาอาจจะบอกว่าชอบคุณจริงๆเห็นไหมคะในรูปมันจะมีผู้ชายที่เอาดอกไม้มาให้ผู้หญิงแต่ผู้หญิงก็หันหน้าแบบ คุณคุณอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่ถูกสเปคอะไรบางอย่างในตัวเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรบ้างนะมีไพ่หนึ่งถ้วยอ่าเขารักคุณนะคะ Knight of Swords คนนี้อาจจะเป็นคนพูดตรงๆก็ได้ทำให้คุณไม่ชอบใจก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะนะคะ แปดดาบอืมนะคะอารมณ์ความรู้สึกก็ Temperance เหมือนเป็นคนที่ อาจจะอารมณ์แปรปรวนหรืออารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่ายเร็วด้วยก็ได้เนาะ Seven of Pentacles หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบ บงการคุณนะเออ เป็นคนที่ชอบพูดเหมือนว่า คุณอาจจะชอบคนที่ศีลเสมอกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะบางทีมันอาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้เนาะ <coughs> มีราศีพฤษภราศีกรกฎนะราศีกันราศี เอ่อ มีพลังงาน energy ราศีธนูเออนะคะราศีธนูนะ เรามาดูว่าลักษณะแบบไหนอ่านะคะมีพลังงาน energy ราศีกุมนะคะเขาแอบดูแอบรักแอบอะไรเรามานานแล้วอะเออนะคุณเป็นเหมือนว่า ลักษณะบุคลักษณะนะลักษณะนะคะลักษณะอาจจะเป็นคนที่ ถ้าถามว่าคนนี้มีลักษณะแบบไหนบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนว่าเวลาไปไหนหรือชวนเราหรือคุยอะไรกับเราเขาจะเป็นคนพูดตรงๆนะแต่บุคลิกน่าจะไม่ได้อ้วนนะน่าจะเป็นคนที่สูงเพราะสูงโปร่งอยู่นะคะ อืมสิบเหรียญเออ Ten of Pentacles น่าจะมีฐานะได้ด้วยมีฐานะได้ในระดับหนึ่งด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าดูแบบว่ามีเสน่ห์อะไรในระดับหนึ่งแหละนะแต่มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะยังไม่ได้ถูกใจก็ได้นะคะบางทีเขาอาจจะเป็นคำพูดตรงๆเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ก็คือดูแบบมีฐานะนะสิบเหรียญนะเป็นคนมีฐานะนะหรือบางทีเขาคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้เออเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอะไรก็ได้เนาะตัวคุณก็เลยอาจจะยังไม่ได้รับพิจารณาอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า <coughs> เขาจะทำอย่างไรไหมกับความรู้สึกเนี้ย ไอ้ ไอ้ใครที่อยากจะสารภาพรักกับคุณใจแทบขาดนะ สี่ดาบมายังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ เออ เฉยเฉย The Magician นะ อยาก อยากขอโอกาสพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง แต่จะพูดไหม เงียบซะขนาดนี้ แฮงแมนอะ เหมือนเขาไม่แน่ใจอะ เออ เหมือนเขาไม่แน่ใจว่าถ้าเขาสารภาพรักไปอะ คุณจะโอเคไหม แฮงแมนอะ เขาบอกรอก่อน มันเหมือนว่าบางครั้งมัน มันเหมือนว่าตัวคุณเองก็อาจจะไม่เปิดใจก็ได้ ให้เขาแบบคุยแค่ผิวๆอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะสารภาพรักอะไรเงี้ย คุณดูท่าทางคุณดู ดูไม่แบบไม่เซเยสเขาอะ เออ ก้าวไม้เท้าเนี่ยนะ ยังอาจจะป้องกันตัวเอง ไม่พร้อมที่จะมีใครนะตอนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ สิบถ้วย แต่จริงๆเหมือนว่าเขาอยากจะสารภาพรัก เขาอยากรอคอยให้คุณเปิดใจ เขาอยากให้คุณอยู่กับเขาแบบเป็นครอบครัว เออ The Tower เนาะ บางที บางทีคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรก็ได้ ที่ครอบครัวเขาเคยผิดหวังแตกแยกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่นะมีความเป็นม่ายหรือว่าเราไม่ได้สนใจกับชีวิตความรักแล้วอะไรประมาณนี้นะ โอเคนะคะ เอาล่ะนะ เด็กที่สองจบไปนะคะ ขอให้มีความสุขสำหรับการชมคลิปนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Energy พลังงานเด็กที่สามนะ หมอพยายามจะทำคลิปหรือว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เออ หัวข้อในการถามเนี่ยเนาะ ไม่ให้ ไม่ให้ซ้ำหรืออะไรแบบนี้นะ จะได้ไม่เบื่อนะ ใครที่อยากสารภาพรักกับคุณใจแทบขาดนะคะ เรามาดูก่อนว่า Energy พลังงานผู้ที่เลือกนะคะ Energy เด็กที่สามนะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตัวตนของคุณตอนนี้ ไพ่ The Death นะ The Death นี่อาจจะเป็นคนราศีพิจิกได้นะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายขออนุญาตว่า ถ้าเกิดไม่ใช่พ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ ทรงเสน่ห์ เซ็กแอปพิล รูปร่างหน้าตาดี เป็นที่ดึงดูด แล้วก็เป็นคนที่ดูลึกลับนะ แต่มีความสวย มีความหล่อในตัวเองนะ ห้าไม้เท้านะคะ อืม นะ หนึ่งถ้วยนะคะ Temperance คุณกำลังคิดว่าความรักฉันต้องการไหม หรือบางทีฉันก็เคยเจอแต่ความรักที่มันจบสิ้นไป เคยเจอแต่คนหลอกลวง เคยเจอแต่รักสามเศร้าเราสองสามคน คุณคิดไปคิดมา เออ เอาไม่เอาดี เอาไม่เอาดีอะไรเงี้ย พอคบสักแป๊บหนึ่ง เอาไอ้ห่าคนนี้ก็มีแฟนและ อีกคนนี้ก็มีคนของตัวเองและอะไรบ้าง แฟนเก่ากลับมาบ้าง โอ๊ย เป็นอะไรที่ฉันรำคาญมากเลย เออ คุณรู้สึกแบบนี้ตอนนี้ชีวิตคุณนะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูว่า เออ ใจคนนั้นน่ะ ใจเขาคนนั้นที่รู้สึกต่อคุณเป็นอย่างไรนะ โอ้ ดาบเลยอะเอ้ยนะคะราชาถือดาบสามดาบเขาเสียใจอะรู้สึกคุณเหมือนไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยอะคุณไม่ให้โอกาสเขาเลยอะตอนนี้เขาน้อยใจอะเขานอยเขาเสียใจผิดหวังกับคุณมากเลยที่คุณบอกไม่ต้องมายุ่งกับฉันไม่ต้องมายุ่งกับผมอะไรประมาณนี้เหมือนประมาณว่าตัด พอเขายื่นไมตรีปุ๊บคุณก็ตัดปั๊บเลยอะไรประมาณนี้แปดเหรียญอืมเขาอยากได้การพัฒนาน่ะเออหกถ้วยมี energy พลังงานของเขาอาจจะบอกว่า มี energy พลังงานแบบคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่สมัยเรียนแล้วก็กลับมาขอโอกาสไหมหรือกลับมาแบบ ขอคุยอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะเขาคนเขาคนนี้แหละอยากสารภาพรักอืมขอคุยขอโอกาสหรือว่าอยาก อาจจะเป็นมันมีมันมีได้สองกรณีคือเพื่อนเก่าที่เคยสมัยเรียนที่เคยรู้จักกันแล้วหรือแฟนเก่าความรักครั้งเก่าก็ได้ที่เคยแบบอยากจะกลับมาสารภาพรักเอออยากกลับมาขอโอกาสนะอันนี้เรื่องที่สามนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรนะ มีพลังงานราศีพิจิกนะคะแล้วก็ ราศีกรกฎ ราศีกรกฎแล้วก็ราศีธนูนะคะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูต่ออาจจะมี energy พลังงานชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะ อืม เขาบอกว่ายังรักอยู่เออนะคุณน่ะนะเขาบอกว่าตอนตอนนั้นที่เราเจอกันน่ะคุณเป็นความสุขของเขาเออมีอาจจะเป็นรักเก่ารักในวัยเรียนรักในวัยทำงานในอดีตก็ได้นะมีพลังงาน energy คนนี้อาจจะเป็นทหารตำรวจหรือเป็นพ่อไม้แม่ไม้กลับมาก็ได้นะหรือว่าเขาคนนั้นเป็นประมาณนี้ energy แบบนี้นะ นะคะแล้วก็หนึ่งถ้วยยังมีความรักยังมอบอยากมามอบความรักให้ลักษณะเขาเป็นแบบไหน อาจจะเป็นคนที่คุณชอบถ้าเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะมีมีแบบว่ามีแบบเขาเรียกว่ามีหน้าตาดีนะไพ่เดอะซันเลยอะเอออาจจะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นวิศวกรเป็นคนในเครื่องแบบคุณคุณหมออย่างนี้ทำงานพยาบาลอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเออนะแล้วก็ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จมากเลยอะ The Emperor อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะไม่ว่าทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เขาคนนี้นะทำงานประสบความสำเร็จ Emperor นี่ก็คืออาจจะเป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของกิจการรูปร่างหน้าตาดีโดดเด่นทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบควบคุม control ถ้าเป็นระดับผู้บริหารก็ เป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้างานเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืมเขาบอกว่าโอ้มันเป็นไพ่ energy ที่เป็นแบบว่าคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้วเลยตั้งนานแล้วด้วยอ่ะเออเขาขอโอกาสกลับมาห้าถ้วยนะเขากลับมางอนง้อเก้าไม้เท้าคือเขาขอโอกาสให้คุณเปิดใจได้ไหมแปดไม้เท้าอยากจะทำอะไรให้มันดีมากกว่านี้อ่ะอืมเขาบอกแบบนี้ลักษณะท่าทางก็คือเขาเป็นคนหน้าตาดีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแล้วก็บางทีก็มีอารมณ์ energy ของเป็นคนที่ทำอะไรลึกลับแล้วก็ชอบบงการควบคุมวง control นะเออบางทีบางครั้งก็จะไม่พูดเหมือนเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองบางทีก็มีอารมณ์อ่อนหวานโรแมนติกบ้างนะและทีนี้เราจะมาถามว่า เขาจะทำอะไรไหมกับความรู้สึกนี้อ้าหกไม้เท้าเลยอ่ะ เนี่ยเขามาแอบส่องมาแอบดูเราตลอดเลยอะเออมาแอบดูมาแอบส่องนะ The Hermit ยังไม่ทำอะไรนะ เพราะว่าแค่แอบดู The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ฤาษีนะนะคะอาจจะมีวัฒนธรรมภาษาอะไรที่แตกต่างด้วยมีราศีกันเพิ่มขึ้นมานะ พระฤาษียังไม่ทำอะไรนะ พระฤาษีแอบรักแอบดูอยู่เฉยๆอ่ะเออเขาฝันถึงคุณหรือคุณฝันถึงเขาไหมคนนี้ช่วงนี้เจ็ดถ้วยอ่ะเออเขาบอกว่าเขาอยู่นิ่งๆก่อนดีกว่า เพราะว่าสงสัยคุณเป็นคนฮอตมาก อาจจะมีคนที่เข้ามาจีบเยอะแยะมากมายหรือเปล่า Queen of Wands นะ เขาเห็นคุณเป็นคนเก่ง ทำงานดี รูปร่างดี สวย หน้าตาหล่ออะไรแบบนี้นะ นะคะ ตอนนี้เป็นแบบว่าเจ็ดเหรียญ เขาแบบ คือเขาแบบแค่แอบรักแอบชอบ ถ้าจะสารภาพรักไหม ยังไม่ทำนะ ยังไม่ทำอะไรอะ อยู่เฉยๆก่อน อืมแต่ใจจริงอ่ะก็อยากทำแต่ยังไม่ทำ เพราะมันเป็นไพ่ Hermit ขึ้นมาก่อนเนาะ แบบว่าขอแอบมองก่อน ขอให้แน่ใจมากกว่านี้ก่อน อาจจะอยากรู้แล้วว่า เอ๊ะ คุณมีคนอื่นดูอยู่หรือเปล่า มี choice ไหม มีตัวเลือกไหม อะไรอย่างเงี้ย เพราะคุณอาจจะโปรไฟล์ดีสักขนาดนี้อะไรเงี้ย เขาก็เลยแบบรอดูก่อน ยังไม่ทำอะไรนะ เด็กนี้นะ นะคะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ JP16 Tarot Channel หมอแจนนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ